สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เพิ่งกลับเข้ามาจากข้างนอกพี่น้อง ฝนตกเมิดมื้อนะครับท่านผู้ชมครับ กลับเข้ามากะค่ำนะครับ 4 โมงจะ 5 โมงแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีถามเข้ามาหลายครับ ว่าให้บ่าวเฒ่าตามปู่ 72 ให้ต่องวดนะครับผม ได้คุยกับปู่แล้วครับ นะครับ งวดที่ผ่านมาครับ เลขในตารางปู่ 72 ก็ถือว่าแม่นเด้อพี่น้องนะครับ เข้าสามโตคือเก่า เลขในตารางปู่นะครับ มี 8 มี 1 มี 2 นะครับ สามโตปู่จับให้ 832 บ่พี่น้อง เลขในตารางเข้าถึงสามโตครับ 812 แล้วก็ 12 นะครับผม ชุดแรก 12 เลยพี่น้อง เอาแต่ว่าชุดที่ปู่จับคู่ให้หลุดอยู่ครับ มารับชมนำกัน ปู่ส่งมาให้ด่วนๆ ต่องวดครับ ท่ามกลางพายุเข้าพี่น้อง ฝนตกทั้งวันนะครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ได้มาแล้วนะครับ ปู่ส่งมาให้ด่วนก็ได้คุยกับปู่แล้วครับผม สูตรห้าตัวนะครับ สูตรห้าตัวปู่กับเข้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ได้ต้นไทรพี่น้องนะครับ ไปได้ต้นไทรมา เพิ่นเอิ้นว่าไทรคอมเพล็กซ์นะครับผม อยากได้ต้นใหญ่อยู่พี่น้อง เอามาบ่ได้นะครับผม ต้นไทรคอมเพล็กซ์เพิ่นว่าเนาะครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็แวะผ่านนะครับ เห็นมันงามเนาะครับผม ก็เลยได้มาต้นหนึ่งท่านผู้ชมครับ พอให้ได้ใส่หน้าบ้านเนาะพี่น้อง <laughs> พอให้ได้งูเขียวมาซน <laughs> งูเขียวหน่อยนะครับ เอานะครับ พาไปรับชมไปฟังนำกัน สำหรับปู่ 72 เบิ่งงวดที่แล้วนะครับ งวดที่ผ่านมา นี่ครับ งวดที่ผ่านมาของปู่นะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับผม ในตารางมี 8 มี 1 มี 2 คุณครับ วิ่งบนกับแม่นได้ครับ วิ่ง 3 กับ 2 นะครับ ก็มา 2 อยู่ครับ เสียดาย ปู่จับคู่ให้ 31 บ่ได้จับให้ บ่ได้จับ 12 ให้ แต่ว่า 12 นี่ครับ ชุดบนนะครับ ชุดแถวแรกนี่ครับ ในตารางเข้าสามตัวพี่น้อง เอา ปู่ส่งมาให้บ่าวเฒ่าแล้ว เข้ามาฟัง เข้ามาชมนำกันนะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเย็นนะครับ วันที่ 17 กันยายน 2566 นะครับพี่น้อง เพิ่งกลับเข้ามานะครับ ออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้านะครับ ฝนตกดีอีหลีท่านผู้ชม ตกทั้งวันนะครับ วังตกแฮง วังตกเบานะครับ กลับเข้ามาบ้านก็ยังตกอยู่ท่านผู้ชม เอฟซีถามเข้ามาหลายนะครับ ปู่ 72 นะครับ ตามปู่ 72 ให้ด่วนนะครับ ปู่ส่งมาให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ ได้คุยกับปู่มื้อวานแล้ว ตอน 2 ทุ่มประมาณนี้แหละครับผมนะครับเนาะ ไลน์ไปคุยกับปู่ ปู่ส่งมาให้แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเบิ่งชุดที่ปู่ส่งให้บ่าวเฒ่าพี่น้อง เลขในตาราง 3 ตัวนะครับ 812 และก็ 12 นะครับผม ถือว่าเลขในตารางนี่บ่หลุดเด้อพี่น้องเด้อ เข้าดีเดินดีนะครับ ปู่ 72 เอาชุดที่ปู่ส่งมาให้บ่าวเฒ่านะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ นะครับผม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ ปู่นี่ครับ ปู่ก็ <laughs> กำลังไลน์คุยกับปู่อยู่ครับผม นี่ครับ ปู่ก็ส่งสติกเกอร์มาให้ <laughs> นี่ครับ เอานะครับ งวดวันที่ 1 ตุลา 66 นะครับผม ปู่ 72 ครับ ชุดในตารางปู่งวดนี้ครับ มี 6 7 นะครับ 2 3 นะครับ 9 0 นะครับ ชุดในตาราง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้กันเด้อท่านผู้ชมเด้อ จังถ่าแคปเอานะครับผม รอแคปเอานะครับ ชุดในตารางปู่ เขียนตามที่ปู่ส่งมาให้นะครับ บน โอ้ งวดนี้ปู่จับหลักหน่วยพร้อมท่านผู้ชมครับ บนหน่วยครับ ปักหลักหน่วยให้เลยครับ งวดนี้ วิ่ง 6 กับ 7 ครับ เด่นมา 6 กับ 7 นะครับ ปู่เด่น 6 ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บนหน่วยเด่น 6 นะครับผม สามตัว จับอยู่ในชุดตาราง ปู่จับให้ในชุดตาราง สามตัว 0 0 0 3 7 นะครับ แล้วก็ 036 นะครับ อันนี้คือชุดสามตัว สองตัว โอ้ สองตัว คือบอจับสาม โอ้ จับนำอยู่ครับ แต่ว่าสองตัว ปู่จับชุดนี้ครับ 06 07 เขียนตามปู่ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เขียนตามปู่นะครับ เน้นนะครับ ปู่ก็เน้น 36 37 นำ แล้วก็ 06 07 ท่านผู้ชม ชุดล่างนะครับ ล่างปู่ส่งมาให้สองคู่ ชุดล่างครับ ล่าง 92 93 ครับ ล่างส่งมาแค่นี้ กล้องบ่าวเฒ่าชัดป่ะพี่น้อง เป็นมั่วๆ นะ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ ล่าง ชุดล่างเน้นที่ 92 ครับ ล่างปู่เน้นให้มาแค่สองคู่นะครับ ล่างปู่ให้ 92 93 แกอยู่ในชุดตาราง ปู่จับอยู่ในชุดตารางทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ จังไปเบิ่งชุดที่ปู่ส่งให้บ่าวเฒ่า ละกะชุด 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวเบิ่งชุด 5 ตัวนำกันท่านผู้ชม สูตร 5 ตัวงวดที่ผ่านมานะครับ สูตร 5 ตัวของปู่งวดที่ผ่านมามี 8 มี 0 มี 1 นะครับ แถวบน 801 แถวล่าง 5 กับ 6 นะครับ มา 8 นะครับ มา 1 8 มา 8 หลักร้อย 1 มาหลัก 10 นะครับ 6 มาหลักหน่วยล่าง เอาสูตร 5 ตัวนะครับผม สูตร 5 ตัว ปู่ 72 นะครับ ปู่ส่งมาให้นำ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวให้เบิ่งในไลน์ เดี๋ยว <coughs> บ่ค่อยชัดพี่น้อง เดี๋ยวจังถ่าแคปเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ สูตร 5 ตัวของปู่งวดนี้มี 1 มี 3 มี 4 นะครับ แล้วก็มี 8 มี 9 สูตร 5 ตัวปู่ 72 นะครับผม อันนี้บ่าวเฒ่าก็เขียนตามที่ปู่ลงไว้ให้นะครับ ท่านผู้ชมก็จับเอา ผู้ใดมักสูตรมา 3 ตัวได้ มา 2 ตัวได้ สูตรนี้นะครับท่านผู้ชม เอา เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งชุดที่ปู่ส่งมาให้บ่าวเฒ่าในไลน์นำนะครับผม ไปชมนำกัน ได้ท่านผู้ชมเด้อ นี่ครับ ชุดงวดที่ผ่านมานะครับ FC ก็ถามเข้ามาหลาย งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งชุดที่ปู่ส่งให้บ่าวเฒ่านำพี่น้องนะครับผม ดูชุดที่ปู่ส่งให้บ่าวเฒ่านะครับผม นี่ชุดของงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ เห็นไหมครับ ในตารางมี 8 มี 1 มี 2 ครับ 812 ครับ ในตารางนะครับผม ปู่จับให้ 832 ท่านผู้ชมนะครับผม เอาพระครูบาส่งไลน์มาท่านผู้ชม พระครูบาวัดป่า <laughs> เอานี่ครับ ของงวดที่แล้วนี่คือตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาคือชุดนี้นะครับ งวดนี้นี่ครับ งวดนี้ชุดที่ปู่ส่งมาให้ เอา นะครับ เอาชุดเก่าออกพี่น้อง นี่ครับ คืองวดนี้นะครับ ชุดที่ปู่ส่งมาให้นี่ครับ ปู่ 72 แคปหน้าจอด้วยครับ อันนี้เป็นชุดที่ปู่เขียน และปู่ส่งมาให้นะครับ ในตารางมี 6 มี 7 แถวแรกแถว 2 2 3 แถว 3 9 กับ 0 บนหน่วยนะครับ วิ่งนะครับ 6 กับ 7 เลย บนนี่ถ้าวิ่ง 6 กับ 7 เลยนะพี่น้องเด้อนะครับ 6 กับ 7 มาหน่วยนะครับ 7 กับชนเลขเด่นบ่าวเฒ่าอยู่ครับ ชุดบนบ่าวเฒ่าเด่น 7 กับ 8 งวดนี้นะครับ 3 ตัว 037 036 นะครับ 06 07 37 36 ตัดเอานำเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ปู่ขีดไว้นะครับ ล่าง 92 กับ 93 นี่ครับ บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆ ให้ท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอ ภาพมันสะท้อนมาพี่น้อง เอา คือเป็นสะท้อนแสงสีทั้งพี่ เอาทั้งพี่บ่สะท้อนพี่น้อง <laughs> หามุมให้ท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ จะได้เห็นชัดๆ เนาะครับท่านผู้ชม เพิ่งเข้ามาบ้านพี่น้องนะครับ 4 โมงแล้ว 5 โมงแล้ว นี่ครับ แล้วก็เอาแคปหน้าจอนะครับ ชุดที่ปู่ให้ต่องวด นี่ของงวดที่ผ่านมา จะได้เห็นของเก่าไปนำท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยนะครับเนาะ เอา นี่ก็เป็นชุดที่ปู่ส่งให้ ชุด 5 ตัวนี่พี่น้อง เห็นชัดบ่ งวดที่ผ่านมานี่ครับ 801 80156 นะครับ 8 มา 8 หลักร้อย 1 มาหลักสิบ 6 มาหลักหน่วยล่างนะครับ ชุด 5 ตัวมาทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อ ชุด 5 ตัว งวดนี้ 13489 นะครับ ชุด 5 ตัว บ่าวเฒ่าเขียนให้อยู่ครับผม งวดนี้ออกไปก่อนพี่น้อง อันนี้งวดนี้นะครับ สูตร 5 ตัวนะครับ ปู่ 72 134 แล้วก็ 89 แคปหน้าจอเด้องวดนี้ครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับผม นี่ครับ เห็นชัดป่ะพี่น้อง อันนี้ที่ปู่ส่งมาให้นะครับ แล้วก็นี่ชุดงวดนี้ ต่องวด นี่ครับ 6 กับ 7 นะครับ เห็นชัดป่ะครับ 6 กับ 7 2 กับ 3 9 กับ 0 บนหลักหน่วย 6 กับ 7 3 ตัว 037 036 06 07 ตัวเน้นล่าง 92 กับ 93 ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ ปู่ 72 นี่ครับ เพิ่งคุยกับปู่เมื่อสักครู่นะครับ ปู่ก็ส่งสติกเกอร์มาให้ ก็ขอบคุณปู่ไป <laughs> เพิ่งเข้ามาครับท่านผู้ชม เพิ่งกลับเข้ามาจากไปข้างนอก แคปหน้าจอครับ ปู่ 72 ครับ งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 FC ถามเข้ามาหลายนะครับ ชุดบน บนหน่วย 6 กับ 7 3 ตัว 037 036 ปู่จับในชุดนี้เลยนะครับ 37 36 06 07 ล่าง 92 93 เน้น 92 จับในสูตรให้กันครับ นี่สูตร 5 ตัวท่านผู้ชม เอาขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม บรรยากาศช่วงค่ำนะครับ ค่ำแล้วประมาณ 5 โมง 5 โมงกว่าจะ 6 โมง เบิ่งฝนท่านผู้ชม ฝนก็ยังตกอยู่พี่น้อง <laughs> ฝนยังตกอยู่นะครับ นี่ครับ ฝนยังตก ตกมืดมืดนะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ